เยอะเยอะนะเหรอเยอะนะเหรอไหนๆมันก็จะตายแล้วตายด้วยมือกูนี่แหละ
ทุกคนคะ วันนี้เขามีเรื่องจะมาแจ้ง คือว่าเขา ป่วย เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายค่ะทุกคน เขาไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเว้ย ซึ่งตั้งแต่เขารู้ว่าเขาเป็นมะเร็งนะคะ โลกไม่เหมือนเดิมเลยทุกคน และอีกอย่าง ทัชชี่ก็ หายไปจากชีวิตเขาเลยอะ เขาไม่รู้จะทำยังไงเลยอะ แชทก็ไม่ตอบ ไม่มาหา เหมือนคนไม่รู้จักกันอะซึ่งเขาไม่รู้ว่า เขา จะมีชีวิตได้อีกนานเท่าไหร่นะทุกคน แล้วตอนนี้เขาก็ไม่รู้นะคะว่า เขาใช้ชีวิตต่อไปเพื่ออะไรแล้ว ทุกอย่างมันจบแล้วทุกคน ขอเอาไปสูดอากาศหน่อยละกัน ฤดูใบไม้ผลิมาถึงอีกแล้วสินะ ระหว่างที่เขา ถูกกัดกินด้วยเซลล์มะเร็ง ดอกไม้ก็กำลังผลิบานอย่างสวยงามเลยสินะ พอเป็นมะเร็งก็งี้สินะทุกคน โลกมันเหมือน จะจบ สิ้นทุกอย่าง แฟนก็หาย เพื่อนก็หาย เหมือนอยู่ตัวคนเดียวเลยอะ
นี่ไหม ช่วย
รองเท้าใครอ่ะ สุขสันต์วันเกิดนะฟอยเพื่อนรัก ขอบคุณนะคะ รักจังเลย
เพื่อนดีแล้วเราอ่ะ
เพื่อนนี้ก็ต้องให้ของขวัญดีๆ
อืมอ่ะกอดอีกรอบนึงกอดอีกรอบนึงไป จะไปไหนวะ <laughs> เสร็จเรื่องแล้วนะเราขายบ้านหลังเนี่ย แล้วเอาเงินประกันไปซื้อบ้านหลังใหม่ดีกว่า
ทำอะไรกันน่ะ
เออจะเอาเกลืออยู่ไหนนะ
อ่า เมื่อกี้ฟอยจะล้มหยิบของของจะหล่นก็เลยต้องมาช่วยหยิบของเนี่ย เออนี่นี่นี่อ่ามะเขือเทศมะเขือเทศ
อ๋อ อ๋อโอเค
เอ่อเอ่อน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มสุกี้มันชอบกินสุกี้
ให้เราช่วยอะไรไหม
ครบแล้วเสร็จเรียบร้อยพอดีเลย ไป
ไปเดี๋ยวเราย้ายของไปห้องนู้นกันดีกว่า
ย้ายของไปไหน
อ๋อเราจะย้ายของไปห้องนู้นพอดีว่าห้องนี้ของมันรก
อ๋อหนักไหมอ๋อหนักเหรอได้เดี๋ยวเราช่วยเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไป ห้าร้อยล้านบาท
อย่าจิ้มแรงสิคะ
นี่เบาๆเองเนี่ย
ทำอะไรกันน่ะ
อ่า ก็จำจี้มะเขือเปาะแปะนี่ไง
ทำไมเล่นจ้ำจี้กันสองคนไม่ชวนเราเลย
เอามาเล่นมาเล่นด้วยกันมา
นี่เธอสองคนมีอะไรกันบ้างเนี่ย
ก็แค่จำจี้มะเขือเปาะแปะกระเทาะหน้าแว่นไปเรียกอ่องแอง
ฟอยหักหลังเราเหรอฟอยมาคบกับทัศจริงๆเหรอ ทำไมทำแบบนี้อะทัศ
ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆไม่มีอะไรเลย
เออไม่มีอะไรเลยไม่ได้
แค่เล่นจ้ำจี้
คุยไม่ได้วางแผนเรื่องเงินประกันอะไรด้วย ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีจริง
เราไม่ได้พูดเรื่องเงินประกันด้วย
ฟอย คือเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานทำไมฟอยทำกับเราแบบนี้อ่ะฟอยมาแย่งแฟนเราทำไมอ่ะฟอยมาแย่งแฟนเราทำไมอ่ะ
ๆไม่จริงเลยนะไม่ใช่
ฉันจะไปจัดแกทั้งสองคน
โอ๊ยอย่าทำโอ๊ย ฮะอย่า มึง
โอ๊ยปอย
เจอเจอนะ ไหนๆก็จะตายแล้วตายด้วยมือกูเนี่ย ไปที่รักซื้อบ้านใหม่แล้วละห้าร้อยล้านไป ตรงนี้เป็นน้อง
เฮ้ยนี่พวกแกยังตามฉันมาอีกเหรอเนี่ย
ตามอะไรของแกบอกแล้วไงว่าอย่านอนกลางวันเยอะเนี่ยเพื่อนเขาของมาคืนไม่ยอมลงไปรับ
อ้าว ขอโทษทีพอดีช่วงนี้ อินกับ ไลน์เว็บตูนไปหน่อย สนุกมากเลยอะเนี่ย ชื่อเรื่องว่าสามีคนนี้แจกฟรีให้เธอ ต้องไปลอง บอกเลยว่าอินจัดอินมาก
เฮ้ยมันสนุกขนาดนั้นเลยเหรอ
มานี่มานี่ให้ฉันเล่าให้ฟัง
ถ้าเกิดว่ามีปาฏิหาริย์ถึงเดือนที่สิบสอง แต่ในตอนที่ฉันอายุสามสิบเจ็ด ขณะที่เวลาชีวิตของฉันมีจำกัด ฉันจะลากพวกแกไปตายด้วยกันให้หมดเลย ฉันกลับถูกสามีของฉันฆ่า สามีที่นอกใจฉันไปหาเพื่อนสนิท
เนี่ยเขาเรียกว่า ไลน์เว็บตูน เรื่องราวนี้นะคะ บอกเลยว่ามันมาก จะเริ่มเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องของคังจีวอนหญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ได้แต่งงานกับชายหนุ่มนะคะ ที่ชื่อว่าพักมินฮาวา ชีวิตหลังแต่งงานนะคะ ไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิดค่ะ เพราะเธอป่วยเป็นโรคร้าย แต่ถูกทิ้งให้สู้กับโรคร้ายเพียงลำพัง แต่เรื่องนั้นอ่ะก็ยังไม่ใช่เรื่องที่แย่ที่สุดสำหรับเธอ เพราะในขณะที่เธอกำลังป่วยนั้น เพื่อนสุดที่รักของเธอก็ได้ไปนอนกกกอดกับสามีของเธอ แย่จริงคังจีวอนที่หนีออกจากโรงพยาบาลมา และได้ยินแผนการฮุบเงินประกันจากสามีและเพื่อนรัก เลยโมโหและทำการโต้เถียงอย่างรุนแรง และจบลงที่ถูกทำลายร่างกายจนเสียชีวิต จนตายอ่ะ โหอินมาก
แย่จริงเลยคนที่ทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตเนี่ย
ใช่ใช่
บัดซบไปเยอะเยอะนะเหรอเยอะนะเหรอไหนๆมันก็จะตายแล้วตายด้วยมือกูนี่แหละ
แต่โชคชะตาก็ยังเข้าข้าง เธอได้กลับมาใช้ชีวิตได้อีกครั้ง แต่เป็นชีวิตที่ย้อนกลับไป สิบ ปีที่แล้วที่เธอยังไม่ได้ตกลงแต่งงานกับพักมินฮาวา เมื่อได้โอกาสนั้นอีกครั้ง เธอจึง
เธอเลยไปมีผัวใหม่
ไม่ใช่
อ๋อ
เธอนะคะได้มีโอกาสแก้ไขอดีตแล้วเนี่ย การกลับมาครั้งนี้ทำให้เธอเริ่มมองเห็นถึงผู้คนที่รักและห่วงใยเธอจากใจ และเธอนะคะได้มองเห็นธาตุแท้ของเพื่อนสนิทและสามีของเธอค่ะ แซ่บมากบอกเลย ไลน์เว็บตูน
แล้วเรื่องราวเป็นไงต่อทำไมมีแค่นี้เหรอ
อยากรู้ต่อ
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
ถ้าอยากรู้อ่ะก็ไปอ่านเองได้ที่เว็บไซต์หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ ไลน์ WEBTOON ก็ได้ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ description นี้นะคะทุกคน
โหลดโหลด
นอกจากนี้นะคะทุกคนยังมีโค้ดมาแจกด้วยนะคะ แค่กรอกโค้ด เอ เจ สองศูนย์ เอ็ม เอ็ม เอช ใช้แลก ยี่สิบ เหรียญได้ที่แอป ไลน์ WEBTOON ที่สำคัญนะคะทุกคนโค้ดนี้ใช้ได้ถึงเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะ
ต้องรีบไปใช้แล้ว
ใช่ อย่าลืมเข้าไปอ่าน
นะคะสนุกมากเลยคือดีมากต้องอ่านแล้วรวดเร็วเขารวดเร็วจริง
ใช้โค้ดเรียบร้อย ไหนมีเรื่องอะไรอีกบ้างนะสามีฉันไปเป็นสามีคนอื่น
อันนี้คืออยากอยากได้อยากได้เองโอเคค่ะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างคะกับวันนี้นะคะก็คือฝันไปคือนานมากเลยทุกคนคืออินจริงๆนะคะกับ
อ๋อ
ไลน์ WEBTOON นะคะทุกคนคือมันสนุกมากก็เลยฝันว่าฟอยเนี่ย มากึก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 กระทะจิกจิก
คิดไปไกลแล้วตอนเนี้ย
เออเราอยาก
อยากรู้แล้วว่าฝันว่าอะไรบ้าง
อุ้ย ต้องย้อนไปดู
เห็นทุกภาพเลยเหรอ
ใช่
ชัดเจนแจ่มแจ้ง่ก็หวังว่าคลิปนี้จะถึงหนึ่งล้านวิวแล้วก็ทาง
ใช
ไลน์เว็บตูนหายมาจ้าง oppa thuchy บ้างนะครับเพื่อจะมีเรื่องสามีฉันไปเป็นสามีคนอื่นต่อ
อยากได้เองอยากได้เองก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมไปกดไลค์ให้ช่องฟอยด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ช่อง oppa thuchy นะคะทุกคนวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
อุ้ย
ตาย
อ๋อตกตายอะตกไปตาย
ชีวิตจริง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
สามสองหนึ่ง
ยิ้มทำไมล่ะไอ้เชี่ย
เขาทำไม่ได้อะทำไมเนี่ยมามา ทุกคนคะ เขามีเรื่องจะมาแจ้ง ยากมากเลย เขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ แต่มันเกิดขึ้นไปแล้ว
ยิ้มทำไม
ได้ไหมอ่ะหรืออีกรอบได้เหรอได้เหรอ
สลบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอนตอนที่เขย่าฟอยอ่ะ
เดี๋ยวปอยเล่นใหญ่ให้
เออฟอยทำงี้
ได้
อย่างนี้เลยนะอย่างนี้เลยนะ
เดี๋ยว
เอาเลยก็แบบเขย่า ทำท่าแรงๆอ่ะ ฟอยฟอยก็แบบอย่างนี้เลย
ได้ได้
สุขสันต์วันเกิดนะฟอยเพื่อนรักขอบคุณค่ะ คิดถึงจังเลย นี่เหรอ
ได้ไหมอะเอาใหม่ไหม
เอาไป
หนูจะขำหลายรอบเลย
เอาไปขออีกรอบ